สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแอดเรนเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับการรีวิวตัวละครฮอรัสนั่นเอง เราก็ปิดมาด้วยงบประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ รอบแรกไม่ปิดนะ แล้วผมก็ไปหาเพชรมาเพิ่มเป็นเอ่ออีก หกพัน นะครับ เป็น แล้ว หกพัน ก็คือไม่ปิดอีก ผมก็หาเพชรมาอีก ได้ แปดพัน นะครับ หาไปหามาสุดท้ายปิดด้วยงบประมาณ สี่หมื่นสองพัน เพชรนะครับ กับเงินอีกประมาณ สองร้อย บาทนะ <laughs> ก็ปิดมาเป็นตัวละคร อีโว นะครับ ส่วนตัวละคร เอ่อ รู้สึกว่าน้องจะ เอ่อ ยังไงอ่ะ เป็นตัวที่ค่อนข้าง โดน nerf ไม่ต่างจากแชมินเท่าไหร่นะครับ skill ก็เหมือนกับว่าจะโดน nerf ไปพวก เอ่อ จากอะไรอ่ะ วังวน วังวนอะไร วังวนความฝันนะครับ จะเป็นพายุทรายอย่างเหมือนฮารายองนะครับ ก็เลยทำให้ตัวละครน้องค่อนข้าง แพ้ในประเทศนั่นเอง ซึ่งการที่แพ้ เอ่อ แพ้ในประเทศในเมตานี้ก็คือตัวละคร ไก่นั่นเอง <laughs> โอ้ย เสียงรถมันเสียงดังเหี้ยอะไรนักหนา อ่ะ ตะกี้ก็คัดไปนะครับ ถือว่าไม่ได้ยินเสียงนะ ส่วนจี้ก็ตามนี้เลยครับ เราก็มาลงเป็นแชมเปี้ยนลีกนะ เราจะ เอ่อ เวลาปิดตัวละครใหม่นะครับ จะมาลงเป็นแชมเปี้ยนลีกนะ เราจะได้แบบ test ประสิทธิภาพนะครับ ว่าตัวละครนี้มัน โหดหรือว่าไก่นั่นเอง แต่ผมเอ็นเอียงไปทางไก่นะครับ ไก่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โหดแล้วกัน <laughs> ตัวละครใหม่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จะค่อนข้าง กระหลงปง คนคิด skill มันเหมือนกับว่าเขาคิดอะไรไม่ออกครับช่วงนี้นะ เซตผมก็ขาดค่อนข้างเยอะนะครับ ขาดการวิกแล้วก็
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ขาดการเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ line เกมเศรษฐี
ผมก็เอาหลุมดำนะครับ เอาบัตรเชิญหลุมดำมาเพื่อเอามาเล่นด่าน ด่านนี้นะ ด่านนี้มันสามารถวางหลุมดำได้นะครับ
สิบสอง
แล้วเราก็แพ้ในประเทศด้วยนะ ทำให้แบบ หลุมดำไม่ช่วยกลบจุดอ่อนนะครับ แต่ว่าก็ <laughs> แลกด้วยการที่ไม่มี
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไร ไม่ ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ แล้วก็ไม่มีการวีคด้วยนะ
สิบ
ก็ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว
ตาฉันแล้ว
เอ้า เจอ skill เผาเงินของพระไปครับ
สิบเอ็ด
<laughs> โอ้ย อะไรจะดวงซวยขนาดนั้น ก็ซวยไปเพื่อน เอานะครับตาแรกก็บันเทิงเลยนะ
สิบสอง
นี่นะครับ ถ้าเอ่อโดนพระเผาเงินแบบนี้เราก็ไม่มีตังไปสลายเมืองเขานะ
สอง
แบบนี้ก็เวลาโดนก็โดนเต็มๆแน่นอนครับ
การได้มาสำเร็จ
อ่า รู้สึกว่าวิญ วิญญาณพระไม่ติดนะ
เก้า
พระน่าจะซวยกว่าเรานะครับ แบบนี้ สร้างวิญญาณไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ
ชิโย
ติดเชิญไปรอบหนึ่งครับ แต่เรายังมีโล่อยู่นะ
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไร อ่ะ แบบนี้ก็เลือกเป็นถอยหลังแล้วกันครับ
สิบสอง
เพื่อไปเอาเงินก่อนนะ
ขโมยสำเร็จ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีเงิน ไม่มีเงินสร้างครับตอนนี้ อ่าแปนติดครับ
การได้มาสำเร็จ
แปนตั้งแต่ยุคพระเจ้าเหา อ่า นี่ก็จะเป็น skill เขาเรียกว่าอะไรอะ skill ปาหอกนะครับ จะเคลื่อนย้ายไปหาอีกฝั่งเลยนะ
ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้ว skill นี้ก็จะเผาเงินอีกฝั่งให้เหลือเหลือศูนย์นะ
สิบสอง
อ่า แล้วก็ยังมี skill เอ่อ สาบเป็นหุ่นกระบอกด้วยครับ ถ้าเราแบบยืนอยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วอีกฝั่งยืนอยู่ในแถวนะครับ ก็จะสาบเป็นหุ่นกระบอกนะ ก็เป็น skill ที่ดีนะครับ
ยอดแล้ว
แต่ว่าจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าไม่ nerf ถ้าไม่ nerf เอ่อ วังวน อะไรวังวนไม่ใช่วังวนดิ พายุทรายนะครับ
สาม
ไอเกาะลอยฟ้าก็ไม่ค่อยจะออกนะครับ
สุดยอด
เราก็ตกวิญญาณไปนะ แต่เนื่องจาก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
บันไดปรโลกมันไปกลายเป็นเมืองเราแล้วก็เลย <laughs> ทำให้พระล้มละลายไปนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ชนะมาเพราะโชคช่วยนะครับ พระอภัยมณีวิญญาณไม่ออกนะ ก็ถือว่าเป็นการ <laughs> เปิดวินที่สวยแหละ สวยไหม ผมว่าไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ <laughs> มาถึงก็โดนเผาเงินของพระอภัยไปเลยครับ โอเค เราก็มาดูตาที่สองกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อนะ อ่าตาที่สองก็มาเจอเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตัวละครโดยอนนั่นเอง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เป็นตัวละครที่ทางเกม
ยินดีต้อนรับสู่ line เกมเศรษฐี
ยัดเข้ามาโดยที่เพิ่ม skill ที่ไม่เคยมีอยู่ภายในเกมนั่นเองครับ ไม่รู้ใครคิดนะ เหมือนจะโหดนะครับ แต่ว่าก็
สิบสอง
เล่นยากนะ แล้วก็แก้ แก้ทางได้ด้วยนะครับ แต่ผมมองว่าตัวละครโดยอนยังโหดกว่าฮอรัสอีกนะ ฮอรัส ฮอรัสมาที่หลังก็คือเหมือน
แปด
เหมือนตัวกากตัวหนึ่งอะ เอาตรงๆ ผมว่าสู้ไอ สู้พวกตัวละคร meta ที่มันอย่าง
การได้มาสำเร็จ
อ่า ตัวอะไรวะ เอลินตัวเก่านี้ก็น่าจะสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเจอโจมตีไปเต็มๆก็ตายนะ เนื่องจากฮอรัสมันไม่มีการเผาเงินนั่นเองนะครับ
การได้มาสำเร็จ
แล้วก็ไอเซตัวอะไรวะ เมเรียว เมเรียวก็มีขโมยเงินนะครับ
สี่
ฮอรัสก็ทำ skill มาแต่ว่าไม่มี การเผาเงินไม่รู้เกมคิดยังไงนะครับ
ตาฉันแล้ว
nerf มั่วไปหมดนะ อ่ะแปนไม่ออกนะ
สิบสอง
มัน nerf จนไม่เหลือเค้าโครงของความโหดเลย <laughs> คือกลายเป็นตัวไก่ทุกตัวเลยครับ เข้ามาหลังๆนะ
การให้มาสำเร็จ
คือหลังจากพระอภัยมณีเข้าก็คือมีแต่ตัวไก่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ตาฉันแล้ว
เกมมันกะจะให้แบบ
ห้า
ยังไงอะแช่แข็งไว้ <laughs> แช่แข็งไว้ประมาณปีหนึ่งหรือเปล่าให้ไม่มีตัวโหดเพิ่มมาเลย
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วก็ ไอตัวที่คิดว่าจะโหดก็ nerf skill ไม่รู้จะ nerf อะไรนักหนานะครับ nerf จนเล่นไม่ได้อะ เหมือน nerf แชมินนะครับ
ขโมยสำเร็จ
จากตัว ที่คิดว่าน่าจะโหดนะครับ แต่ เอ่อ nerf skill มาแบบเหมือนตัวเหมือนตัวแจกฟรีอ่ะ
ยอด
คือ เมเรียลกับแชมินก็คือต่างกันเลยครับ
ชิโย
ตัวละครเก่าคือโหดกว่าเยอะเลยนะ แชมินก็เหมือนตัวละครที่มีเอ่อ
สี่
อะไรมียกเว้นค่าผ่านทาง แค่นั้นนะครับ ที่แบบเหมือนเป็นจุดขายของตัวละครนะ <laughs> ส่วนฮอรัสนะครับ ผมมองว่าจุดขายที่สุดน่าจะเป็น skill สลายนะ
การให้มาสำเร็จ
ที่แบบเวลาตก เมืองของเรานะครับ มีโอกาสปาหอกนะ ปาหอกก็คือสลาย พื้นที่ของอีกฝั่งนะครับ เป็นการ warp ไปหาอีกฝั่งนะ
ตาฉันแล้ว
ถ้าอีกฝั่งเอ่อมีเมืองใต้เท้าครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเมืองของเรานะ พูดไปเรื่อยเนี่ย
สอง
ใครที่เอ่อฟังอ่ะฟังผมอธิบาย skill ไม่ค่อยเข้าใจก็ แนะนำให้ <laughs> แนะนำให้ศึกษาเองนะครับ เนื่องจากผมก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ โอเค เรามาดูกันในเกมนะครับ
ตาฉันแล้ว
เอ่ออีกฝั่งจะไม่มีเป็นเนรเทศนะครับ ก็เลยทำให้เราแบบสามารถเคลื่อนย้ายได้สบายเลยนะ
สอง
โอ้โห ไอ ไออะไรอะ พายุทรายก็คือไม่ออกเลยนะครับ
ขโมยสำเร็จ สุดยอด
พายุทรายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบแทบไม่มี แทบไม่ออกเลยก็ว่าได้ ทั้งที่เป็นแบบเอ่อ skill โจมตีน่าจะเป็น skill โจมตีหลักนะ แต่ว่า รู้สึกว่า ให้ให้ความสำคัญน้อยไปหน่อยครับสำหรับเกมนะ เกมควรที่จะให้เปอร์เซ็นต์มา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ให้เยอะหน่อยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาเจอเป็น ผู้เล่นจัดเต็มนะครับ ฮอรัส อ่า แบบจัดเต็มนั่นเองนะครับ มีคอร์สด้วยนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
คอร์สก็เป็นเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะ
ยินดีต้อนรับสู่ line เกมเศรษฐี
อืม อีกฝั่งรู้สึกว่าก็จะจัดเซตจี้ยากเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งไม่มีเป็นแปลนนะ แต่ว่าใส่บัตรเชิญใส่กับ
สิบสอง
แล้วก็ใส่หลุมดำขังคุกมาแทนนะครับ ผมมองว่าเขาน่าจะหวังหวังผลจากการ warp เริ่ม turn นะ
สอง
แต่ผมว่าแบบนี้เออหวังผลมันถ้าไม่ออกก็คือ
การได้มาสำเร็จ
ยังไงเล่นยากนะครับ ถ้าวาร์ปเริ่ม turn ไม่ออกนะ หรือวาร์ปไป วาร์ปไปก็ติดเนรเทศนะ <laughs> ถ้าเป็นด่านที่เป็นซูเปอร์เกาะร้างนะครับ เนรเทศก็คือน่ากลัวนะ ฮอรัสจะกลายเป็นตัวละครที่ไก่ทันทีนะครับ ก็จะเล่นได้แค่
สิบสอง
ด่านที่วางเกาะร้างได้นะ วางหลุมพวกวางสปริงอะไรพวกนี้ครับ
ขโมยสำเร็จ
ฮอรัสจะเล่นได้เป็นด่านพวกนี้มากกว่านะ
ตาฉันแล้ว
แต่ถ้าด่านที่แบบ ด่านที่แบบเอ่อเป็นซูเปอร์เกาะร้างฮอรัสก็คือตัวละครไก่ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ
สิบสอง
ไม่สามารถย้ายวังวน วังวนเอ่อไม่ใช่วังวนดิ พายุทรายได้นั่นเองนะครับ
การได้มาสำเร็จ
ก็จะติดเนรเทศลงเกาะไป อ่านี่ครับ
ตาฉันแล้ว
skill ปาหอกไปนะ ก็จะย้ายไปหาอีกฝั่งแล้วก็ สลายเมืองกลายเป็นเมืองเรานะครับ แต่รู้สึกว่า อืม สลายไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
ชิโย
อ่ะ เชิญมา เชิญไปรอบหนึ่งแล้วก็ติดใบแดงครับ ไม่สามารถย้ายได้นะ
สอง
ผมมองว่ามัน ยังไงอ่ะ ตัวมัน ตัวมันโจมตีน้อยไปหน่อยนะครับ สมมติว่าเราเล่นพวกโครพวกนี้ใช่ปะ อัญเชิญที่หนึ่ง ก็คืออัญเชิญทะลุหมวกไปเลย
สิบสอง
เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ไหนจะมี เอ่อ สมมุติว่า President Crow มีจี้ผีเสื้อใช่ไหม
การได้มาสำเร็จ
โจมตีดุๆเลยครับสอง สอง เอ่อ สองรอบต่อหนึ่งการทอยนะ มีทั้งอัญเชิญแล้วก็มีทั้งผีเสื้อ
ใช้การป้องกันไหม
ผม ผมว่าสู้ไปเล่นในตัวละครพวกนั้นยังจะดีกว่านะ
ใช้การป้องกัน ไม่นะตาฉันแล้ว
อ่ะ เราก็ติดเป็นกุหลาบไปครับ ก็ไม่น่ารอดแล้วนะ จริงๆถ้าแบบ
ชิโย
ฮอรัสมันไม่น่า nerf skill เอ่อ วังวน
การได้มาสำเร็จ
ไม่ใช่วังวน พายุทรายเลยนะครับ มันควรที่จะเป็น skill เอ่อ วังวนหิม เอ่อ ไม่ใช่ครับ พูดอะไรเนี่ย
ขโมยสำเร็จ
วังวนแห่งความฝันนะครับ ที่จะไม่ติดเนรเทศนะ แต่พอมันให้เป็นพายุทรายมาก็คือกลายเป็นตัวละครที่ อืม ไก่ไป
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ไก่ไปในทันทีนะครับ มันควรที่จะมี mechanic ใหม่ๆมาให้เล่นบ้างนะ มันเหมือน เอ่อ ทำ ทำตัวละครเก่าที่มีแบบ skill ยังไงอะ skill ที่สู้ใครไม่ได้อะ สู้ตัวละครเก่าไม่ได้นั่นเองครับ รู้สึกว่าช่วงหลังๆเกมคือล้มเหลวมาเรื่อยๆนะ หลังจาก เอ่อ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตัวละครอะไรอ่ะ
เย้
หลังจากมันวอลนะครับที่ nerf ไปแต่ก็ว่า
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋ามายินดีต้อนรับสู่ line เกมเศรษฐี
ถ้าจัดเต็มก็มันวอลก็พอที่จะเล่นได้นะ แต่หลังจากนั้นก็คือแบบ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ เหมือนเกมคิด skill ได้สิ้นคิดมาก
สิบสอง
อย่างตัวละคร โดยอนผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นตัวละครที่โหดนะครับ ถ้ามันโหดมันคือคนต้องเล่นแบบทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ตาฉันแล้ว
มันเล่นยากไปหน่อยนะครับ
สอง
แล้วก็ต้องจัดเต็มด้วยนะ ต้องมีคอร์สต้องมีตำนาน
ตาฉันแล้ว
ไม่งั้นจะเอ่อเล่นยากนะครับ เป็นตัวละครที่ไก่ไปเลย
ห้า
เหมือนเกมจะบังคับให้เราเติมมากที่สุดนะครับ ผมมองว่า อืม ไปเล่นตัวละครพระอภัยมณีหรือว่า
การได้มาสำเร็จ
ตัวละคร เอ่อ President Crow แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวนี้นะ
สิบสอง
ไม่ต้องไปหาตัวละครพวกตัวใหม่ๆเลยเล่นแค่นั้นก็สามารถก้าววินได้เรื่อยๆนะครับ
ยอด
เอ่อ เราก็บ่นไปจนลืมดูภายในเกมครับ
การได้มาสำเร็จ
แล้วก็มาดูโฟกัสภายในเกมกันดีกว่านะ
เจ็ด
รู้สึกว่าเจอผีเสื้อนี้
การได้มาสำเร็จ
ผีเสื้อจะมีเป็น skill สลายเมืองคล้ายๆเรานะครับ
ชิโย
แต่สลายแบบเราจะ
ตาฉันแล้ว
จะน่ากลัวกว่านะ เนื่องจากมันสลายแล้วก็ กลายเป็นเมืองเราเลย ถ้าเรากระโดดไปหาอีกฝั่งนะครับ อันนี้เราก็ลืมไปว่าเราเก็บเบิ้ลไว้นะครับ
การได้มาสำเร็จ
นี่ครับ ของเราจะเปลี่ยนเป็นเมืองเราทันทีนะ
ขโมยสำเร็จ
อีกฝั่งโดนสาบครับแบบนี้ ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเรามีเป็น
เย้
skill skill อะไร skill debuff กุหลาบน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ผม เอ่อ จัด จัดไปจัดมารู้สึกว่าเซตที่มันจัดยากไปหน่อยครับ
สอง
ตอนนี้ก็ใส่หลุมดำก็ไม่มีเป็น ไม่มีเป็น ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหรือว่ามีป้อง เอ่อ เป็น debuff กุหลาบนะ พอใส่ เอ่อ <laughs> พอใส่อะไรป้องกัน debuff ก็ไม่มีหลุมดำอะไรประมาณนี้ครับ
สอง ขโมยสำเร็จ
มันจัดยากไปหน่อยนะ แล้วก็ skill skill ก็แบบยังไงอ่ะผม
เจ็ด
มัน skill มัน เอ่อ มันไม่ค่อยโหด
ชิโย
<laughs> ไม่ค่อยโหดอะไรล่ะ
ตาฉันแล้ว
skill มันทำออกมาได้ไม่ค่อยสมดุล หรือว่าเป็นตัวละคร ใหม่สักเท่าไหร่นะครับ ผมค่อนข้างเสียดายโมเดลนะ
สอง
โมเดลก็เท่นะ แต่ว่า skill ก็คือ
ตาฉันแล้ว
เบือนหน้าหนีนะครับ
สิบสอง
อ่ะ มาลุ้นสร้างเมืองกันดีกว่า โซ่ตรวนติดไหม
การได้มาสำเร็จ
อ่าติดเป็นโซ่ตรวนแต่ว่าอีกฝั่งมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ นี่ก็ย้ายเป็นพายุหิมะไป
ตาฉันแล้ว
พายุหิมะอะไร <laughs> พายุทรายครับ พูดผิดนะ
สอง
เราก็จะเด้งไปเมืองที่แพงที่สุดแล้ว แล้วก็ลงเป็นหลุมดำเราลงมานะ อีกฝั่งติดโซ่ตรวนเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะเคลื่อนย้ายยากขึ้นนะ จะ จะเลือกลงเป็นพื้นที่ไม่ได้นะครับ เวลาเกาะลอยฟ้าออกนะ
การได้มาสำเร็จ
ดูอีกฝั่งครับว่าจะทำไงต่อนะ
ชิโย
อีกฝั่งน่าจะ
ตาฉันแล้ว
สู้เราสู้เรายากแล้วนะครับ เนื่องจากโดน อันนี้นะ โซ่ตรวนนะ
สิบสอง
อ่ะ เบิ้ลสิบสองได้ครับ โซ่ตรวนออกเปล่า
การได้มาสำเร็จ
อ่า ติดเป็นโซ่ตรวนนะครับ แล้วก็ขว้างหอกไปนะ นี่ครับผมอยากให้มันเป็น เอ่อ อยากให้มันเป็น
ขโมยสำเร็จ
ไม่ติดเนรเทศอะ ไอโซ่ตรวนเนี่ย ไม่ใช่ เออ ไอพายุทรายเนี่ยครับ
ตาฉันแล้ว
ถ้าไม่ติดก็คือมันเป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะ แต่พอติดแบบนี้ก็คือมันโจมตีกากไปเลย
สิบสอง
<laughs> มันกลายเป็นตัวละครที่โจมตีค่อนข้างกากเลยครับ มีแค่พายุทราย พายุทรายที่ติดในประเทศกับไอ skill ปาหอกไปหาอีกฝั่งนะครับ
ขโมยสำเร็จ ยอด
ซึ่งปาไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ แค่ไปเผาเงินอีกฝั่ง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เผาเงินมันไม่ได้ขโมยเงิน แบบเหมือนกับว่าขโมยเงินเหมือนโดนแมงกะพรุน หรือเมื่อ เอ่อ หรือเหมือนพวกพื้นที่เดทอะไรแบบนี้ครับ อ่ะ แล้วก็ชนะไปนะ แล้วก็มาสรุป มาสรุปตัวละครนี้กันดีกว่าครับ ผมก็ให้คะแนนเต็มจากสิบนะครับ ผมให้แค่หนึ่งนะ สำหรับใครที่คิดว่าตัวละครนี้โหดก็แนะนำให้ปิดมาเล่นเลยครับ เติมคอร์ส เติมตำนานไปเลยครับ ถ้าโหดนะ <laughs> ส่วนผมก็ ปิดแค่ อีโว แค่นี้นะ ปล่อยให้มันเป็น เอ่อ ยังไงอะ ไก่ย่างไปก่อนนะครับ ถ้ามันมีจี้ซับก็อาจจะค่อยหามาซับกันอีกทีนะครับ แต่ ดูสภาพแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครคล้ายๆแชมินนะ ลงคลังเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราก็ ปิดมาไว้ครับ ชอบโมเดลนะ อ่ะ สรุปก็มีประมาณนี้ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย